ซูกัสปิดเทอมแล้วอยากไปเที่ยวไหนระหว่างสวนสนุกกับทะเล
แม่ไปทะเล เย้
เย้
หนูได้ไปทะเล
ซูกัสเลือกได้ไปทะเลแล้วก็รีบเก็บผ้ายกกระเป๋าขึ้นรถกันเลย ปิดเทอมนี้พี่แต่กับน้องซูกัสได้ไปทะเลมีความสุขมากๆ
สกัดอะไรลูก
เอาห่วงยางจากจระเข้มาด้วย
โอ้ห่วงยางจระเข้ลูกโอ้ตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราไปเล่นที่สระว่ายน้ำมาเร็วเอาขึ้นรถไปด้วยใส่ข้างบนใส่ข้างบน
เราเตรียมของครบแล้วก็เดินทางกันเลย เราจะไปทะเลชะอำกันนะคะ ทุกคนระหว่างทางฝนตกหนักมากมองไม่เห็นทางเลย ซูกัสง่วงนอนหลับไปแล้วนะคะ เรามาถึงโรงแรมสปริงฟิลด์แอนด์ซีแล้ว เราก็ช่วยยกของและกระเป๋าไปห้องพักกัน โรงแรมนี้บรรยากาศดีติดทะเลด้วยนะคะ ทุกคน เรากำลังจะไปห้องพักของเรานะคะ ถึงห้องพักของเราแล้ว ห้องพักกว้างมากเลยนะคะ ข้างในอ่ะซูกัสนั่งรถเข้าไปได้เลย ซูกัสเข้ามาในห้องแล้วขอนั่งพักที่โซฟาก่อนเฮ้ยทุกคนที่นอนน่านอนมาก
ไหนเอาโดดหนึ่งสองสาม วู้ฮู้นุ่มจังเลยวู้ฮู้
กระโดดเลย เฮ้ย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 ตรง้นั้นนอนตรงไหนเนี่ย
วู
ไปไหนก็ได้
เตียงเป็นเตียงคู่เดี๋ยวแม่บ้านจะเปลี่ยนให้เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ นุ่มมากทุกคนแล้วบรรยากาศฝนตกวันนี้นอนสบายเลยอ่ะ
นุ่มไหม โอ้โห วันนี้เรามาฝนตก
ไม่ต้องออกไปเล่นข้างนอกแล้ว ซูกัสก็อยากเล่น bubble bath ในอ่างน้ำด้วย
เดี๋ยวเราเตรียมชุดว่ายน้ำนะ ไปเล่นน้ำ
แล้วฝนตกอยู่นะ
สุกัสเราจะเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
ฝนตก
มาดูสิโอ้ ฝนตกแล้วทุกคนมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยมีสามสระนะเดี๋ยวเรารอฝนหยุดนะนี่ไงฟ้าเปิดแล้วเดี๋ยวได้เล่นแล้วไปเตรียมตัวเลยไปเตรียมตัวเลยบอกคุณแม่แม่ชุดว่ายน้ำมาเร็วเร็ว
พี่เตตัดก็เป่าห่วงยางนะคะ ทุกคนจะเป่าไหวไหมพี่เตตัดสู้ๆค่ะ พี่เตตัดก็ลืมไปนะคะ ว่าเอาเป่าลมไฟฟ้ามาด้วย พี่เตตัดก็เป่าจระเข้ต่อเลย แล้วก็เป่าห่วงยางกับเป่าจระเข้เสร็จแล้ว เที่ยวทะเล EP 2เรามาดูกันว่าเล่นน้ำจะสนุกแค่ไหน กดติดตามด้วยนะเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย หลังจากที่เราเป่าห่วงยางเสร็จแล้วเราไปเล่นน้ำกันเลย ตอนนี้นะคะ เราถึงสระว่ายน้ำแล้วนี่เด็กๆตื่นเต้นมากเลย
จระเข้พร้อมยังพร้อมยังไปเลย
พี่เตตัดกับน้องสุกัสกระโดดเล่นน้ำสนุกมาก เรารีบวิ่งขึ้นไปเล่นสไลเดอร์น้ำกัน
ใครจะลงก่อน
ที่เตรัส
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ยิงยาวมาก็มายิงฉุบ
ไอ
ยิงฉุบ เฮ้ย
โฟกัสชนะโฟกัสลงก่อน
ตุ๊กตา
พร้อมยัง
แล้ว
หนึ่งสองสามไปเลย เฮ้ย
เร็วมาก
ซูกัสสไลเดอร์น้ำลงมาแล้วสนุกมาก
บ๊ายบาย
เฮ้ย
พี่เตตัดสไลเดอร์น้ำตามมาเลย
พร้อมยัง
ไปแล้ว
ไปเลย
สไลเดอร์น้ำมันเนี้ยสนุกมากเลยเราเล่นกันตั้งหลายรอบ
โอ้ โฟกัสใจข้ามมา
ซูกัสเล่นสไลเดอร์น้ำทำท่าอะไรอ่ะ
เป็นนางเงือก
ไหนจะเป็นเงี้ยไง
ดูนะ
ไหนโอ้โห โอ้ยสุกัสทำได้ไงเนี่ยโอ้โหเลยต้องไปกายกรรม
ซูกัสชอบเล่นห่วงยางและเอาห่วงยางไปหมุนๆในน้ำแบบนี้นะคะซูกัสบอกว่าสนุกมาก ชายทะเลยังมีม้าให้เราขี่ด้วยนะทุกคนซูกัสและพี่เตตาชอบขี่ม้าตรงชายทะเลมากๆ เพราะว่าวิวดีแล้วก็สวย บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน
ดินดิน
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังเฮ้ยมีรูปูด้วยเนี่ยเฮ้ยลองขุดดิมีเผื่อจับปูได้
ซูกัสและพี่เตตาชอบขุดทรายเล่นด้วยนะ แล้วยังเล่นน้ำทะเลสนุกสุดๆไปเลย
เฮ้ยมีหอยด้วยเนี่ย ปากกาลองหยิบมาดูที่มีอะไร ไม่ตัวอะไรเลย
นี่
อ๋อเป็นเปลือกหอย
มีชิงช้าริมทะเลให้เล่นด้วย
เฮ้ยทุกคนเคยเห็นปลาหมึกยักษ์หรือเปล่าดูดิใหญ่มากนี่
โอ้โหใหญ่มาก
ปลาหมึกยักษ์บดออกมาใหญ่กว่าแขนคุณแม่อีกนะคะทุกคน พี่แต่กับน้องโซกัสกินปลาหมึกยักษ์อร่อยมาก คลิปหน้าจะไปหาของกินที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินกัน กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนเคยเห็นปลาหมึกยักษ์หรือเปล่าดูดิใหญ่มากนี่
โอ้โหใหญ่มาก ดูหางดึงหนวดด้วย
หางนี่แบบหนวดใหญ่มากทุกคนแขนใหญ่กว่าแขนคุณแม่อะ
นี่กระเพาะปลาวะเนี่ยเหมือนมากเลย
เหมือนมากเลยนะทุกคนแล้วเนื้อมันแบบแน่นมากดู
อืม
มีเสียงเปาะเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสุกัสชอบกินมากเลยอ่ะกับพี่เตตัสอ่ะเราจะย่างให้พี่เตตัสกับน้องสุกัสกินกันนะดูสิว่าจะชอบหรือเปล่าปลาหมึกยักษ์
ถ้าธรรมดาเขาบดแล้วน่าจะยาวกว่านี้
ดูดิ ใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยวเราให้ลุงทำเลย ให้ลุงทำเลย
ใช่เดี๋ยวไปทำกัน
ปลาหมึกบดก็มีให้เลือกตั้งหลายไซส์เลยนะคะทุกคน แม่สูเลือกไซส์ใหญ่สุดเลย เราเอาปลาหมึกมาย่างเตาแบบนี้เลยนะคะ ย่างปลาหมึกสลับไปมาแป๊บนึงก็สุกแล้ว ย่างปลาหมึกเสร็จแล้วแล้วเอาปลาหมึกมาบดแบบนี้เลย ปลาหมึกบดแบบนี้ไปมาน่าสนุกมากๆนะคะ ทุกคน ปลาหมึกบดแบบนี้ปลาหมึกจะยาวแล้วก็ยืดขึ้น บดหนวดปลาหมึกด้วย หนวดปลาหมึกบดออกมาแล้วยาวมาก โอ้โห ปลาหมึกบดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน
น่ากิน
ทุกคนดูดิยาวมาก
น่ากินอ่ะ
จากเมื่อกี้นะเมื่อกี้หมุนยาวเฟื้อยเลยดูดิ น่ากิน หอมมากทุกคน
หอมไหม ตรงนี้ต้องจิ้มแล้วเนี่ยต้องจิ้มแล้ว
น่ากินสุดเดี๋ยวให้สุกัสกับเตตัสกินเลยดีกว่าไข่ลอยปลาหมึกยักษ์อยู่ได้แล้วนะคะเราจะให้สุกัสพี่เตตัสกินกัน
ดูซิโอ้โหมีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้ม
หอมมาก หอมมากนี่อยู่ข้างใน
ว้าวเดี๋ยวเรากินกันดีกว่า
เราไปกันเลย เราให้พี่เตตัสกับน้องสุกัสกินกันเลยปลาหมึกยักษ์ดูดิสุกัส
อ่ะ
ดูตัวใหญ่มากอ่ะ
แล้ว
ปลาหมึกแบบ
ปลาหมึกจ้า
โอ้โห
โอ๊ยหัก
ไปกินอันนี้
จับ
ปลาหมึกใหญ่มาก
โอ้ขาดแล้ว
อ่ะกินเลย
มันหนามากนะ
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
กินน้ำจิ้มไหมเอามือสอง
กรอบไหม เอาใส่น้ำจิ้มมากัดน้ำจิ้มเปล่า
หอมมาก
ทุกคนต้องใส่น้ำจิ้มเลยค่ะนัวๆอ้าวน้ำจิ้ม
หิวแล้วเนี่ย
หอมจัง
น้ำเป็นไง
น้ำจิ้มเผ็ดด้วยนะกินได้เฉยอ่ะ
เอาละ เติมจิ้มลงไป
โอ้
เอากิน เป็นไงลูก
ถ้าใส่น้ำจิ้มแล้วมันจะกรอบขึ้น
อ๋อใส่น้ำจิ้มมันจะกรอบขึ้นใช่เหรอใส่น้ำจิ้มมันจะกรอบขึ้นด้วยไปดูที่ไหนมา อ่ะจิ้มอีกจิ้มอีก เอาอะไรไหมเดบัส
อร่อยมาก
ถูกไหมไง
ไม่เอาหยุด
อร่อยมากที่สุด
อร่อยมากที่สุดนะโอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราไปกินอะไรเดี๋ยวเราดูกันว่าเราไปกินอะไรกัน
ติดตามกันด้วยนะ
เราดูว่าเราจะไปกินอะไรกัน
เรามาหาของกินที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินกัน
เขาหิน
เขาหินไม่ใช่ลูกหัวหินนี่
หัวหินไม่ใช่เขาหินนะคะโซกัส
โอ้โห
โอเค
มาถึงก็เอาลูกลิงเลยชอบอ่ะ
ใช่
พี่เตตัดก็เลือกยาดมจิ๋ว
โอ้ หากุ้งตัวหน้าเลย ดูนี่กุ้งนี่ก็มากรนะเนี่ยนี่ปลา
ได้ครับตัวใหญ่ครับ
เต่าโอ้นี่กุ้งลายเสือโอ้ แม่สวยขึ้นไปกินบนนี้เหรอ
ใช่
โอ้ร้านนี้เป็นแบบเดินข้างบนนะทุกคนเป็นสองชั้น เฮ้ยสุกัสขึ้นไหวไหมเนี่ย
ร้านนี้คือร้านประจำคุณแม่เลยนะคะ แม่มากินตั้งแต่ยังไม่มีซูกัสเลย วิวชั้น 2 จะเห็นตลาดโต้รุ่งทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนวิวสวยมาก พี่เตตัสจะกินอะไรดีนะ พี่เตตัสบอกว่าอยากกินข้าวผัดไข่ส่วนซูกัสอยากกินคาโบนาร่า เราเล่นน้ำที่โรงแรมเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็หิวกันมากๆเลย แม่สุก็สั่งตำไทยมากินนะคะ ทุกคน ซูกัสบอกว่าคาโบนาร่าที่ร้านอร่อยมากๆ อร่อยถูกใจซูกัสสุดๆเลย ซูกัสชอบกินผักแล้วก็ชอบกินแตงกวามากๆปลามาเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมาก เรากินเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นหาของช็อปกัน ช่วงนี้วันหยุดนะท่องเที่ยวเยอะมาก ใครอยากมาเที่ยวแบบพวกเรามาเที่ยวได้เลยที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย